ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับพศ 2565 นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางส่งท้ายเดือนกรกฎาคมก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ไม่เด่นอยู่ที่ 0 กับ 7 นะครับ ก็มาทุกนอยนะครับสำหรับ 0 ก็มา 10 นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ แล้วก็มา 30 นะครับในรอบ VIP นะครับสำหรับ 7 ก็มา 37 ในรอบพิเศษนะครับ แล้วก็มา 67 ในรอบปกติ หรือว่านอยรัฐบาลนะครับ ก็เข้าทั้ง 4 นอยเมื่อวาน ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดวันนี้เน้นรูด0กับ1นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่น0นะครับก็จะมี 01 นะครับ 02 03 แล้วก็ 09 นะครับสำหรับเด่น 1 ก็จะมี 21 31 51 แล้วก็ 71 นะครับ ก็จะเจาะด้วยกันนะครับผม 4 คู่นะครับสำหรับ 3 ตัววันเก็บแตกนะครับ ให้ 307 ออก 38 038 830 นะครับ สำหรับ 3 ตัวก็จะมี 701 441 907 นะครับ แล้วก็ 117 นะครับและ502 นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้ 4 คู่นะครับ ก็จะมี 00 นะครับ 11 22 แล้วก็ 33 นะครับผมสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับพศ 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ ผมสวัสดีครับ